น้องปีใหม่เอ่ยชมเมย์เฟื่องอารมณ์แบบนี้รู้เลยคุณแม่สอนมาดี อายุครบ เจ็ด ขวบแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่เอวารินลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาวหน้าหวานแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่นับวันก็ยิ่งจะฉายแววความน่ารักสดใส แถมยังเป็นเด็กน้อยที่ฉลาดเติบโตสมวัยกลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาในโลกโซเชียล เห็นน้องปีใหม่ทีไรยิ้มได้ทุกทีและล่าสุดใน อินสตาแกรม Account โพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้โพสต์คลิปของน้องปีใหม่และเมย์เฟื่องอารมณ์ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้ถูกถ่ายทำขึ้นเบื้องหลังรายการสามแซ่บ น้องปีใหม่นั้นตามคุณแม่ไปทำงานด้วยนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้น้องปีใหม่นั้นชมเมย์ว่า เสื้อไม่สวยแต่คนสวย ซึ่งเมย์ฟังแล้วถึงกับเอ่ยปากชมน้องปีใหม่ทันทีเลยว่าน่ารัก แต่คลิปเนี้ยคงต้องยอมรับจริงๆเลยล่ะค่ะว่าแม่เมย์น่ะนะสวยจริงๆเลยล่ะค่ะ
ต้องดีไหมคะเสื้อไม่ได้สวยแต่
แต่พี่สวย
อะไรคะแม่
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ